สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำลายรถม้านะครับที่สุสานวีรชนแดนไกล โอเคเราวาร์ปมาแล้วครับผมใช้กุญแจดาบหินเปิดไปแล้ว บางคนอาจไม่รู้ใช่ไหมครับว่ารถม้าเนี่ยมันทำลายได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันครับ ตอนนี้เขาเป็นเขาไปเล่น ดี แอล ซี กันแล้วนะผมยังนะผมพยายามเก็บรายละเอียดแล้วอะไรที่แบบผมหาข้อมูลไม่ค่อยได้อะผมก็เลยทำ โอเคเนี่ยรถม้านรกครับมันมาละเราวิ่งไปครับหลบ อ่ามีฝั่งตรงข้ามจัดการให้เรียบร้อย หลบครับวิ่งมาหลบฝั่งนี้อีก จัดการอีกโดดไปเลยฮะ วิ่งมาครับตรงนี้อย่าเพิ่งวิ่งเลยนะ หย่อนตัวลงตรงนี้ครับ จะมีอิมสองตัวอย่าเพิ่งไปครับ ย่อตัวไว้ก่อนให้อีกตัวหนึ่งมาหันไปก่อน เดี๋ยวเราจัดการอีกตัวหนึ่ง อ่ามาหันไปแล้วครับ จัดการได้ โอเควิ่งไปถึงครับย่อตัวลงครับอย่าเพิ่งไป จะมีเสาพ่นไฟอยู่ใช้ธนูยิง แล้วอย่าเพิ่งรีบไปนะมันจะมีแอบอยู่ด้านขวาอีกตัว ย่อตัวไว้ครับ นี่แอบอยู่ตรงนี้ โอเคจัดการครับแล้วก็ไป ไปถึงตรงนี้หย่อนตัวลงไปฮะ หย่อนลงไปอีก วิ่งย้อนขึ้นมาอย่าเพิ่งโผล่ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราดึงเสาก่อนพอดีจริงๆตัวนี้มันขึ้นได้เลยนะ แต่พอดี <laughs> ผมกลับไปทำคลิปไง เดี๋ยวเพิ่งโผล่ไปนะตรงนี้มี นี่ครับตัวนี้ค่อนข้างโหด ตัวสุดท้ายครับ โอเคจัดการเขาให้เรียบร้อย นี่ผมตีหล่นไปข้างล่าง เรียบร้อยแล้วครับปล่อยเขาอ่านี่รถม้าครับ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับหนุนจะมีเหมือนถังระเบิดสามถังอยู่ข้างบน เรามีโอกาสแค่สามครั้งนะ ถ้าเกิด ทำไม่ได้ก็คือหมดเลยมันเป็นเหมือนถังระเบิดสามถังครับให้เรายิงขั้ว ให้หล่นไปใส่รถม้ามันจะมีจังหวะของมัน สังเกตนะครับรถม้าวิ่งมาชน ตึ้ง ให้เรายิงครับจังหวะดังตึ้งเนี่ยให้เรายิงพอดีต้องยิงตรงขั้วนะ ถ้ายิงตรงถังไม่ได้ครับมันจะมีขั้วอยู่เดี๋ยวผมลองยิงตรงถังให้ดู อ่ะอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ ต้องยิงตรงขั้ว ตรงที่เป็นสายเล็กๆอะครับ พยายามเล็งให้ตรง พอรถม้าชนตึ้งเรายิงเลย เดี๋ยวดูผมรออีกทีหนึ่ง ฟังจังหวะดีเนี่ยมารับตึ้ง ตึ้งยิง ลงไปละ ตึ้มระเบิด เนี่ยครับ ทีนี้ไม่ว่าเราจะตายอีกกี่รอบนะรถม้าก็จะไม่มาก่อกวนเราละแถมเราได้ไอเทมด้วย ธนูพฤกษาทองธนูใหญ่พฤกษาทอง เป็นไงครับทุกคน แค่นี้ครับเรียบร้อย หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมจะพยายามลงคลิปที่มีประโยชน์จริงๆให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับผมครับขอบคุณมากๆครับผมบายไปแล้วฮะสวัสดีครับ